สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาละลายน้ำแข็งนะครับ ในช่องน้ำแข็งนะครับของตู้เย็นนะครับด้วยช่องฟิตนะครับ ก็เป็นการละลายแบบ รวดเร็วนะครับ คือไม่ต้องไปกดปุ่มละลายนะครับ เพราะว่า น้ำแข็งเขาเกาะขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเรา มาดูวิธีกันนะครับ นี่ครับวิธีการละลายครับ เราก็ใช้น้ำฉีดไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปกลัวไฟจะช็อตนะครับ เพราะว่า ปกติเราก็ตู้เย็นเราก็มีน้ำมีอะไรหยดตลอดเวลานะครับ ใช้น้ำฉีดเข้าไปครับ เดี๋ยวน้ำแข็งก็จะหลุดนะครับ ถ้าเรามัวแต่ละลายอยู่นะครับ ก็ ไม่ทันการนะครับ นี่ครับฉีด ไม่นานนะครับ เดี๋ยวน้ำแข็งก็จะหลุดนะครับ ก็เป็นการละลายน้ำแข็งแบบรวดเร็วนะครับ นี่ครับเราฉีดไปไม่ถึงนาทีนะครับ น้ำแข็งเราก็จะ หลุดออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับก่อนที่เราจะฉีดน้ำนะครับ เคล็ดลับเราก็คือเราจะอุดรูข้างหลังไว้นะครับ ใช้ถุงอุดนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำนะครับ ไหลลงไปโดนพวกคอมแอร์นะครับ อาจจะ เกิดการเวลาเราเอาไปใช้งานถ้าไม่แห้งนะครับ ก็อาจจะเกิดการ ช็อตได้นะครับ เห็นไหมครับมีรูอยู่นะครับ เราปิดไว้เลยครับ ตรงรูนี้นะครับ รูที่ เดนน้ำไหลลงไปนะครับ ใส่กระบะรองเรานะครับ เราปิดไว้นะครับ ไม่ให้ไหลไปนะครับ
เปลี่ยนน้ำมันน้ำไป
นี่นะครับ เราฉีดไม่ถึง5 นาทีนะครับ น้ำแข็งก็หลุดอย่างง่ายดายนะครับ นี่นะครับ ชิ้นสุดท้ายนะครับ ก็ได้หลุดออกมานะครับ ก็โดยรวมนะครับ ละลายน้ำแข็งก็ไม่เกิน5 นาทีนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ